ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านพี่น้องอย่าลืมนะอัลลอฮฺทรงตรัสเตือนไว้ด้วย ไอ้ผู้รู้ประเภทพวกนี้ นะต้องการชัยชนะ ต้องการพรรคพวกต้องการเสียงมวลชนนะ กลัวเรตติ้งตก กลัวขาลง เดี๋ยวส่องดูไอ้โต๊ะครูนี่ไม่พูดนี่มันมีเรตติ้งเท่าไหร่อุ้ย200กว่าแล้ว200กว่าแล้วเหรออุ้ยต้องกู้ให้ได้นะต้องเอาให้ได้ต้องให้คงที่ให้ได้ถ้าวันพรุ่งนี้มันเหลือ10คนนะเนี่ยอย่างไอ้อาลีคานเนี่ยผู้นี้มันมี10คน20คนนะมันมีคนฟังเยอะนะ ถ้าแบบนี้นะแบบนี้นะ กูไม่ฟัง เห็นไหมถูกต้องไหมท่านน้อง ต้องกล่าวความจริงให้กับตัวของท่านฟังด้วย คนมันชอบแบบนี้ ก็ยังไงได้ประชาชนสังคมเขาชอบแบบนี้ผมจะทำไงได้ อันนี้นักศึกษากุเลียชริยะนะ มาเป็นอาจารย์ใหญ่สอนที่โรงเรียนที่วัดเกตนะที่เชียงใหม่นี่นะ ลูกศิษย์ผมไปบอกว่าเฮ้ย มึงอะ ระวังนะกับพวกตับลิกอะ เฮ้ยเมาลิดนบีนะเฮ้ยหะดีษชะบานนะมันไม่มีนะ ทำไงได้ผมเป็นลูกน้องเขา ผมเป็นอาจารย์สอนผมกินเงินเดือนพวกนี้เขาชอบอย่างนี้ผมทำไงได้ผมก็ต้องทำไปแบบนี้ ถ้าพี่น้องที่ฟังเราฟังอยู่พอเดาได้ไหมว่าคนคนนี้คือใคร เขาถูกแต่งตั้งเป็นหัวหน้าดาอีของภาคเหนือด้วยนะ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะไอ้หัวเนี่ยอย่าลืมนะนี่แหละ เนี่ยตัวนี้แหละท่านพี่น้องอันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง มันบอกว่าผมจัดการเรื่องศาสนาอะไรไม่ได้ผมไม่มีพลังไม่มี power ไม่มีอะไรผมเป็นลูกน้องเขาผมเป็นลูกน้องภายใต้บังคับบัญชาผู้อำนวยการโรงเรียนที่วัดเกตเชียงใหม่นะทางไปสถานีรถไฟเชียงใหม่เนี่ยมันจะมีสุเหร่าหลังหนึ่งนะมีโรงเรียนสอนเนี่ย โรงเรียนจิตอะไรเนี่ยนะ โรงเรียนตักนะโรงเรียนจิตอะไรพวกเนี้ยนะ สอนอยู่ที่นั่นนะแล้วก็ดูพฤติกรรม นะต่อสู้กับนักเรียนนักเรียนจบมารุ่นหลังเขาบอกว่าเฮ้ยไม่มีเมาลิดนะ ไม่มีเมาลิดนะเฮ้ยไม่มีไอไม่มีตับลิกนะไม่มีอะไรมันก็ไปร่วมกับตับลิกมันก็ไปร่วมกับไอยามามันก็ไปร่วมกับทุกคนมันก็ยังไปดูอาในหลุมศพอยู่ เนี่ยท่านพี่น้อง และจะไม่ให้ผมเปิดเผยหน้ากากไอ้พวกนี้ได้อย่างไร นะ ให้พี่น้องได้รู้ดำรู้แดงไปเลยว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยมันมีใครแอบแฝงอยู่ในสังคมนี้มันมาอย่างไงเราเชื่อได้ทั้งหมดไหมต้องเลือกไหม ต้องคัดสรรไหม แหม เวลาซักผ้าเอาให้สะอาด เวลาอยู่บ้านนี่บ้านต้องสะอาดเวลาเอาเมียสวยๆเวลาขี่รถให้รถสะอาดแอร์เย็นๆ แต่แม่ง พูดนะพูดขอโทษเลยนะแต่แม่งเขาเรื่องศาสนาแม่งไม่เอาอะไรสักอย่าง แม่เรื่องศาสนาไม่เข้มอะไรสักอย่างแต่ไปเข้มเรื่องนู่นไปเข้มเรื่องนู่นเรื่องเสื้อผ้าเรื่องสะอาดแต่ศาสนาจะสกปรกยังไงอัลลอฮ์จะถูกทำลายยังไงนบีจะถูกลบหลู่ยังไงสุนนะนบีจะถูกไอ้พวกนี้แอบแฝงมาเป็นผู้รู้แล้วเอาไปขยี้ขยำยังไงเองไม่สนใจแต่เองสนอย่างเดียวเรื่องประโยชน์ของตัวเอง นี่แหละท่านพี่น้องฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องนะครับ เรามาดูว่า ซอฮาบะห์ รุ่นเก่า ซอฮาบะห์ยุคเก่า บรรดาตาบิอีนบรรดามุตะกัดดิมีนหลังจาก300 ปีบรรดาฟุกฮะนะ รอฮิมะฮุมุลลอฮ์ขออัลลอฮ์ทรงเมตตาพวกเขาทุกคนด้วย เขานั้น รักษาผลประโยชน์ ให้กับศาสนามากแค่ไหน จนกระทั่งบางคนลืม เรื่องผลประโยชน์ของตัวเองการดูแลตัวเองลืมเรื่องสิ่งที่ตัวเองจะได้รับเขาไม่สนเขาเอาศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานำหน้า เอาศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานำหน้านะ